การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่าย จะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยครับผมสำหรับสัปดาห์นี้อยู่กับผมแม็กกี้ปรัชญาประหยัดครับน้องจูนติดภารกิจครับกับรายการสวัสดีบางแสนแบบนี้สาระเรื่องราวดีๆต่างๆครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขครับสำหรับสัปดาห์นี้แม็กกี้มาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขวันนี้ครับมีการเปิดโครงการปฐมนิเทศนักเรียนและผู้ปกครองจะเป็นอย่างไรครับตามแม็กกี้ไปชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้อยู่กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มครับนายกเทศบาลเมืองแสนสุขครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาแห่งนี้กันครับสวัสดีครับนายกครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการเปิดภาคเรียนใช่ไหมครับแล้วก็มีโครงการในส่วนของการปฐมนิเทศนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองครับศูนย์พัฒนาที่นี่นะครับนโยบายเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของเป้าหมายแล้วก็จุดมุ่งหมายที่มีศูนย์พัฒนานี้เกิดขึ้นมาครับ
ครับก็ช่วงก่อนหน้านี้นะครับเทศบาลเมืองแสนสุขเองเนี่ยเราไม่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นของตัวเองก็คือจะนำน้องๆนักเรียนเนี่ยครับเด็กเล็กก็คือตั้งแต่สามขวบถึงห้าขวบเราก็จะไปฝากไว้ตามโรงเรียนวัดในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขก็ก็จะมีโรงเรียนวัดตะล้อมโรงเรียนวัดไทดอนโรงเรียนวัดแจ้งเจริญดอนนะครับแล้วก็โรงเรียนวัดบางเป้งซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเทศบาลเรายังไม่ได้มีศูนย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางเทศบาลเองเราก็เลยมีนโยบายก็ทำเรื่องของงบประมาณสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นของตัวเองเนื่องจากว่าเทศบาลมีความพร้อมในเรื่องทำเลที่ตั้งและสถานที่แต่ยังไม่มีงบประมาณที่จะมาสร้างอาคารเรียนแล้วก็สื่อการเรียนการสอนก็เลยทำเรื่องขออนุมัติงบประมาณขอสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งท่านนายกวิทยาท่านก็ให้ความสำคัญด้านการศึกษามากนะครับเป็นพิเศษทางเราก็เลยได้งบประมาณตัวนี้เข้ามา ประมาณเงินจำนวนเงินประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านบาทนะครับซึ่งผมขออภัยจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้
ครับผม
แล้วก็จนเกิดมาเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ซึ่งปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราเป็นปีการศึกษาแรก
อ๋อ
ที่เราได้เปิดการดำเนินการเรียนการสอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นปีที่สองแล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งนโยบายในภาพรวมเนี่ยเราก็คืออยากจะให้ ผู้ปกครองที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขที่มีเด็กเล็กนะครับอายุ สามถึงห้า ขวบได้มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อเตรียมพัฒนาการลูกหลานของพวกเขาเนี่ยที่จะเข้าไปสู่โรงเรียนอนุบาลต่อไปเนี่ย ก็สามารถมีสถานที่ที่รองรับได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเนื่องจากว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่นี่มาตรฐานค่อนข้างสูงถึงสูงมากนะครับเราจะมีความสมบูรณ์เนี่ยทัดเทียมกับโรงเรียนเอกชนภายนอกโรงเรียนก็จะเป็นห้องติดเครื่องปรับอากาศทุกห้องมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเพื่อความปลอดภัยกับนักเรียนนะครับไม่ต้องคอยวิ่งออกไปข้างนอกครูเด็กเล็กก็จะเป็นครูที่ได้รับวุฒิการศึกษาด้านการเรียนการสอนด้านเด็กเล็กการฝึกอบรมคุณครูตลอดเวลานะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ มีด้านการเรียนการสอนด้านคอมพิวเตอร์ด้วยซึ่งเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภายนอกคือเทศบาลเทศแสนสุขเนี่ยเราไม่ได้ทำงานฝ่ายเดียว เราจะทำงานร่วมกับเอกชนภายนอกที่มีจิตศรัทธาอย่างเช่นมูลนิธิปลาดาวแห่งโรงแรมเดอะไทยรีสอร์ทเนี่ยนะครับเขาก็มามอบห้องเรียนอัจฉริยะให้มูลค่าก็เป็นแสนบาทนะครับแล้วก็ยังมีชาวบ้านหรือว่าคนอื่นที่อยากสนับสนุนเนี่ยเขาก็ยินดีมามอบอุปกรณ์ต่างๆเช่น
ครับ
หนังสืออุปกรณ์การเรียนห้องสมุดต่างๆเนี่ยก็ก็จะมามอบให้ทางศูนย์เด็กเล็กเราด้วยเราก็ใช้ตรงนี้เป็นส่วนในการพัฒนาน้องๆเด็กเล็กที่อยู่ในเขตเทศบาลแสนสุขของเรา
ครับผม
แล้วก็ยังมีโครงการเกี่ยวกับด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทันตสุขภาพเรื่องการโครงการยิ้มสวยนะครับแล้วก็โครงการ คัดเลือก โภชนาการอาหารให้กับน้องๆแล้วก็มีกิจกรรมปลูกต้นไม้การปลูกฝังต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียนแล้วเนี่ยเราพยายามใส่ในด้านการพัฒนาเขาเรียกว่า อี คิว
ครับ
ก็คือแนวความคิดต่างๆที่ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนเก่งอย่างเดียว
ครับ
จะต้องมีการเข้าหาผู้คนแล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกับผู้ปกครองหรือบุคคลภายนอกตรงนี้เราพยายามทำให้ครบทุกด้านนะครับก็จะพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็สถานที่ของเราเองก็มีความพร้อมนะครับปัจจุบันนี้เรากำลังสร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
ครับ ครับผม
ซึ่งอนาคตก็คงจะมีการสอนการเรียนการสอนเรื่องการว่ายน้ำด้วยนะครับ
อ๋อเรียกว่าทั้งการเรียนการสอนนะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับครบองค์ประกอบเลยนะครับของการเรียนการสอนของที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับคราวนี้ผมอยากจะทราบว่าทำไมครับถึงต้องเลือกที่ตั้งตรงนี้นะครับในส่วนของการก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ
ครับก็เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือทำเลที่ตั้งนี่อยู่สะดวกสบายในการจราจรนะครับ
ครับผม
ก็คือเราอยู่บริเวณใกล้กับถนนข้าวหลามสามารถทะลุออกบางแสนอ่างศิลาได้แล้วถนนข้าวหลามเนี่ยก็จะเชื่อมต่อบางแสนสายสอง
ครับ
แล้วก็เชื่อมบางแสนสายหนึ่งแล้วก็เข้าไปสู่ชุมชนต่างๆเป็นอยู่คล้ายๆว่าเรียกว่าแทบจะเป็นศูนย์กลางของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ
ครับผม
แล้วนอกจากนี้เรายังมีจัดบริการรถรับส่งฟรีด้วยเราซื้อรถตู้รถตู้มาตรฐานเลยนะครับแล้วก็เป็นรถตู้ที่สำหรับใช้บริการรับส่งเด็กเล็กโดยเฉพาะมีไซเรนมีระบบป้องกันเพลิงแล้วก็มีการอบรมพนักงานขับรถ มีการคัดกรองคนที่จะสมัครการขับรถที่อยากเป็นอันตรายในกรณีที่ว่าเป็นในการขับรถเนี่ยครับเราก็จะมีการคัดกรองบุคคลที่มีความเหมาะสม ก็ก็เลยมาดำเนินการอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังก็เป็นศูนย์เยาวชน
ครับ
ซึ่งในอนาคตเทศบาลจะพัฒนาต่อไปเราทำการซื้อที่ดินเพิ่มอีกประมาณแปดไร่ต่อจากสนามกีฬาเทศบาล
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการเรียนการสอนและอนาคตก็จะมีห้องสมุดประชาชนต่างๆมากมายอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้น้องๆเนี่ยนะครับรวมถึงขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆผู้ปกครองที่จะพาน้องๆเนี่ยมาอยู่ที่ศูนย์นะครับมาเรียนอยู่ที่ศูนย์เนี่ยมีขั้นตอนยังไงไหมครับหรือว่าทุกชุมชนเลยหรือเปล่านะครับ
ครับหลักๆแทบไม่มีขั้นตอนคือว่าถ้าคุณเป็นผู้ปกครองที่มีชื่อ แล้วก็มีบุตรหลานที่มีชื่ออยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับท่านก็สามารถมีสิทธิ์แล้วแล้วก็บุตรหลานท่านที่มีอายุ สามถึงห้า ขวบนะครับก็จะมารับการสมัครที่กองการศึกษา ศูนย์ในการศูนย์การศึกษาของกองกองการศึกษานะครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราที่นี่ได้เลยนะครับก็คือหลักๆก็คือขอให้เป็นคนที่มีทะเบียนบ้านแล้วก็พ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีเขาเรียกว่า record อาชญากรรมต่างๆนานาก็จริงๆไม่ไม่ได้ยากเลยครับ เราจะให้สิทธิสิทธิของคนแสนสุขเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เป็นศูนย์พัฒนานะครับของน้องๆที่มีประโยชน์มากๆเลยคราวนี้คำถามต่อไปที่ผมอยากจะทราบก็คือว่าในส่วนของเรื่องการศึกษาแบบนี้นะครับนายกเนี่ยมีนโยบายอื่นอีกไหมครับที่จะพัฒนาขึ้นนอกเหนือจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรงนี้ครับ
ก็หลักๆคงจะเป็นนโยบายในการส่งเสริมด้านการศึกษาก็คือจะมีการอบรมภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับเนื่องจากว่าสังคม เอ อี ซี ซึ่งจะมาภายในสามปีข้างหน้าซึ่งตอนนี้ทุกคนพูดแล้วว่าอาเซียนคืออะไรตอนนี้เราก็อยากจะเตรียมตัวให้คนแสนสุขไม่จำเป็นต้องเป็นน้องๆนักศึกษาหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนโดยตรงนะครับอยากให้ประชาชนชาวแสนสุขแม้กระทั่งผู้ปกครองศูนย์เด็กเล็กนะครับร่วมด้วยเราก็คือจะมีการตอนนี้จัดโปรแกรมแล้วในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษและภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาจีนนะครับเนื่องจากว่าเราจะมีการเปิดประชาคมโลกเข้ามาเนี่ยประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้นจะมีเพื่อนบ้านเป็นเงินหลายแสนคนเป็นล้านคนเนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทยซึ่งแน่นอนว่าเขตภาคตะวันออกนี่เป็นอันดับต้นๆที่บุคคลเหล่านั้นจะเข้ามานะครับเราก็มีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนนี้เราจะมีการอบรมพนักงานเทศบาลเองด้วยตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งแสน บาทในปีนี้นะครับแล้วก็จะมีการตั้งงบประมาณทุกปี ในการปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนแล้วก็ตัวการใช้ภาษาอังกฤษของพนักงานเทศบาลแล้วก็ไซน์เนต่างๆป้ายบอกทางทุกอย่างอนาคตจะต้องมีสองภาษานะครับอันนี้เรามีการเตรียมการไว้แล้วก็จะมีการอบรมดนตรีด้วยซึ่งปัจจุบันได้ตั้งงบประมาณแล้วเราจะมีการการเรียนการสอนด้านดนตรีสากลดนตรีไทยสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสไปเรียนในโรงเรียนเอกชนที่มีราคาสูงนะครับเทศบาลเมืองแสนสุขเราเองก็จะเป็นเจ้าภาพตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการเรื่องสถานที่นะครับส่วนอุปกรณ์เนี่ยตั้งงบประมาณไว้แล้วก็จะทำการจัดซื้อจัดจ้างตัวผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ดนตรีต่างๆให้กับชุมชนชาวบ้านที่มีความสนใจนักนักเรียนการศึกษาที่มีความสนใจด้านดนตรีด้วยคือเราอยากจะทำให้ครบตอนนี้เรามีการฝึกอบรมด้านกีฬาด้วยเรามีฟุตบอลอะคาเดมี่แล้วปีนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วก็จะมีรุ่นสาม สี่ ห้าต่อไปนะครับเพื่อที่ให้เยาวชนของเราได้ได้มีโอกาสได้เรียนฟุตบอลจากมืออาชีพเราจะจ้างโค้ชฟุตบอลที่มีความสามารถเนี่ยเข้ามาร่วม
ครับ
ก็คิดว่าแทบจะครบทุกด้านเลยนะครับด้านการศึกษาทั้งหมด
ครับผม แน่นอนนะครับจากที่ได้พูดคุยกับท่านนายกนะครับครบทุกด้านจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนนะครับแล้วก็เรื่องของกีฬาดนตรีนะครับและนี่ก็คือโครงการปัจจุบันและอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับของทางด้านเทศบาลเมืองแสนสุขครับผมสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้นายกฝากอะไรกับแฟนๆรายการที่ชมรายการสวัสดีบางแสนครับ
ครับก็เช่นเคยนะครับเทศบาลเมืองแสนสุขเราจะพยายามทำดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตเป็นหลักนะครับให้กับชาวเมืองแสนสุขแล้วก็เราพยายามจะศึกษาจากปัญหาที่มีในปัจจุบันนะครับก็เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านชาวเมืองแสนสุขที่มีปัญหาหรืออยากให้เราแก้ไขเข้าไปช่วยเหลือดูแลซึ่งบางครั้งนโยบายตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงทั้งหมดนะครับก็จะฝากประชาชนเองนะครับผู้ที่เป็นผู้ต้องการมีความต้องการอย่างไรให้เทศบาลเข้าไปช่วยเหลือหรือปรับปรุงต่างๆก็ขอให้แจ้งเรามานะครับอาจจะทำได้ไม่ทุกเรื่องในทันทีทันใดแต่รับรองว่าไม่ทอดทิ้งแต่ขอใช้เวลา
ครับผม
นะครับเพื่อจะทำให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุดนะครับก็พยายามทำให้คนบ้านเรานะครับหรือชาวเมืองแสนสุขของเรามีความสุขมากที่สุดที่ทำที่จะเป็นไปได้ครับ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการสวัสดีบางแสนมาพูดคุยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้อยู่กับผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกผอ.ก็แล้วกัน
ครับได้ครับได้ครับ
นะครับ ผอ.ครับในเรื่องของการดำเนินการต่างๆนะครับเกี่ยวกับผู้ปกครองน้องๆนักเรียนยังไงครับน้องๆต้องอายุเท่าไหร่ผู้ปกครองต้องอยู่ในพื้นที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยโดยนโยบายของท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้ม
ครับผม ครับ
ก็คือเจตนารมณ์เนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้ปกครองเด็กเล็กๆสาม
ครับผม
สี่ ห้าขวบเนี่ย
ครับ
มาสมัครเข้าเรียน
อือ
บ้านช่องห้องหอก็คือเป็นคนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขก่อนเป็นหลักเป็นหลักใช่ครับ
อืม ครับผมเป็นหลักเลย ก็คือถ้าอยู่นอกเทศบาลอื่นไม่ได้ หรือเปล่าครับ
ก็นอกจากมีเหตุกรณีพิเศษจริงๆก็จะพิจารณาเป็นเฉพาะรายไปแต่โดยโดยปกติทั่วๆไปก็จะเอาในเขตรับในเขตเป็นหลักก่อน
อื มแต่ก็ ครับผมแล้วน้องๆต้องอายุเท่าไหร่บ้างครับกี่ขวบยังไงแล้วก็ในที่ศูนย์เนี่ยนะครับมีระดับไหนบ้างสำหรับน้อง
ครับ ก็ ปกติอายุก็สาม สี่ ห้าขวบ
ๆครับผม
แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ตามสมควรแก่กรณีอย่างบางรายผู้ปกครองหลายท่านเนี่ยก็มีเด็กที่สองขวบสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนเก้าเดือนเจ็ดเดือนหกเดือนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะพิจารณารับเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับเพื่อ
อืม ครับผม
ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์เดิมที่คือว่าต้องการที่จะไปแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง
ครับผม
ต้องไปทำงานต้องอะไรต่างๆนานา
อืมใช่ใช่
ก็ไม่ได้ฟิกเป๊ะนะก็ยืดหยุ่นลงมาได้นิดนึง
ครับผม
ตามสมควรตามสมควร
ตอนนี้ถ้าพูดถึงน้องๆเนี่ยนะครับที่เข้าร่วมนะครับกับทางด้านศูนย์นะครับมีจำนวนเท่าไหร่แล้วครับผอ
ปีนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคน
ร้อยห้าสิบกว่าคน
ครับซึ่งเราสามารถที่จะรับได้เต็มที่ก็สองร้อยคน
อื
ครับ สิบ
เพราะฉะนั้นก็สามารถรับได้อีกนะครับ
ก็สามารถรับได้อีก
รับได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ปกครองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็มาพูดคุยกับที่เป็นกรณีพิเศษเลย
สามารถรับได้อีก เป็นกรณีพิเศษ ก็เพื่อที่จะต้องการจะช่วยแบ่งเบาภาระอย่างอย่างที่ว่านะฮะ
ครับผม ครับผม
บางทีในช่วงเวลาที่เราเปิดไปเนี่ยบางเมื่อสองวันก็ยังมีมาติดต่อขอเข้าเพิ่มอะไรอีกเพราะว่า
อืม
ตกหล่นไม่ทราบข่าวอะไรต่างๆ
ครับผมพูดถึงนักเรียนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านบุคลากรกันบ้างครับว่ามีบุคลากรทางด้านไหนบ้างนะครับดูแลทั่วถึงไหมครับ
บุคลากรเนี่ยเรามีสิบห้องเรียนแต่เรามีบุคลากรที่เป็นครูที่ปฏิบัติการดูแลอบรมเลี้ยงดูสอนด้วยอะไรด้วยเนี่ยสิบสี่คน
สิบสี่คน
แล้วก็มียังมีบุคลากรเสริมบุคลากรทั้งเรื่องพนักงานขับรถยนต์
อือฮึ
คนแม่บ้านคนครัวที่จะดูแลเรื่องความสะอาดโภชนาการทางอาหาร
ครับผม
ก็บุคลากรของเราก็มีเพียงพอ
เพียงพอ
ครับ
ครับผม
เพียงพอ
ได้ข่าวมาว่ามีในส่วนของรถรับส่งด้วยตรงนี้นี่ก็เป็นการบริการแล้วก็ดูแลนะครับในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนนะครับทางด้านผอเนี่ยเล็งเห็นอย่างไรครับ
ใช่ครับ ก็คือเรื่องรถรับส่งเด็กเนี่ยก็คือก็เป็นนโยบายของท่านนายกณรงค์ชัยแหละที่จะที่ท่านจะให้ของขวัญดีๆอันนี้สำหรับเด็กๆเล็กๆและท่านท่านเป็นคนรักเด็กเล็กด้วยนะก็อยากจะให้เด็กได้การดูแลเอาใจใส่อย่างดีไปรับจากบ้านมาส่งถึงที่มีครูอยู่ในรถมีคนขับรถที่มีใบขับขี่มีมาตรฐานรองรับ
ครับผม อืม ครับผม อือฮึ
นะแล้วก็
ครับผม
อำนวยความสะดวกให้แล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นของขวัญที่ท่านให้กับ
ใช่
หลานๆ
ครับผม
ครับหลานๆ
วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนนะครับใน การศึกษานี้นะครับซึ่งก็มีการปฐมนิเทศนะครับในส่วนของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขครับวันนี้ขอบคุณผอ.มากเลยนะครับที่มาให้รายละเอียดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขครับผมขอบคุณครับ
ยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดี บางแสน
พ่อมารับแล้วนะลูก เป็นไรอ่ะลูก
ดื่มแล้วขับ รับไม่ได้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงให้บริการฟรีติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่บริการฟรีบริการดีเพื่อชาวบางแสน ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
คุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้บุกมาถึงในห้องเรียนเลยนะครับแน่นอนมาถึงในห้องเรียนแบบนี้ก็ต้องได้พูดคุยกับคุณครูนะครับผู้ที่ดูแลน้องๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขครับผมสวัสดีครับคุณครูผมเรียกคุณครูถูกป่ะครับ
ถูกค่ะ
ถูกนะครับคุณครูชื่อคุณครูอะไรครับ
กาญจนาคำจันทร์ค่ะ
คุณครูกาญจนาคำจันทร์นะครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณานะครับคุณาครับตรงนี้ที่แม็กกี้นั่งอยู่กับคุณาเนี่ยคือเป็นห้องเรียนของน้องๆใช่ไหมครับ
ค่ะ คุณอาค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ติดแอร์ด้วย
ค่ะ
นะครับแหมเปิดทั้งวันเลยไหมครับตั้งแต่เช้าเลย
ทั้งวันค่ะตั้งแต่มาแปดโมงเจ็ดโมงก็เปิดเลย
ครับผมนักเรียนต่อหนึ่งห้องน้องๆเนี่ยกี่คนครับ
ยี่สิบคนค่ะ
ยี่สิบคนนะครับคุณครูหนึ่งท่านที่ดูแลน้องๆยี่สิบคน
ค่ะ ค่ะที่ดูแลค่ะ
คราวนี้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับแบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ มันจะมีกิจกรรมค่ะห้ากิจกรรม มีเกมการศึกษา สร้างสรรค์ วงกลม เอ่อ จัดประสบการณ์
ครับผม
แล้วก็ออกเป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เรียกว่าครบนะครับในเรื่องของวิชาการ
ครบค่ะ ค่ะ ค่ะครบ
เรื่องของภาษาทักษะต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกีฬานันทนาการด้วยนะครับคุณครูครับแล้วในส่วนของอาหารนะครับ
ค่ะ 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 อ๋ออาหารเหรอคะ เราจะมีให้ทานมื้อกลางวันแล้วก็พร้อมของอาหารของว่างของหวาน
ของว่างอ๋อมีครบเลย
ค่ะแล้วก็รอบบ่ายก็มีอาหารเสริมคือนมค่ะ
อืมนะครับโอ้โหดูแลดีมากเลยนะอาจารย์
ค่ะ
ดูแลดีมากเลยโอเคในเรื่องของการเรียนการกินแล้วเรื่องความปลอดภัยต่างๆครับที่อยู่ภายในศูนย์เนี่ยเรามีการจัดการยังไงบ้างครับ
เราก็เด็กน่าจะอยู่ตามห้องเนี่ยสิบห้องนะคะ เราจะอยู่ในห้องหมด
ครับ
นอกจากจะมีกิจกรรมออกไปข้างนอกเราถึงจะให้พาออกไป แล้วรั้วอะไรเงี้ยเราจะปิดหมดคนภายนอกจะเข้าไม่ได้
อืม ปิดหมดเลย ครับผมก็คือมีเวลานะครับให้ผู้ปกครองมา ส่ง
ค่ะแล้วก็
มีเวลาให้มารับกลับเป็นเวลา
ค่ะ
นะครับคุณครูกาญจนาครับ ทำไมต้องมีเบอร์โทรศัพท์คุณครูนักเรียนนี่ดื้อขนาดนี้เลยเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะ เพื่อจะให้ติดต่อผู้ปกครองเผื่อน้องเขาไม่สบายหรือว่าเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราจะได้ติดต่อผู้ปกครองได้สะดวกอะค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นด้านล่างนะครับมีบอร์ดนะครับอยู่จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์คุณครูแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของนักเรียน
ค่ะ
นะครับคุณครูก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนด้วย
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะ
อ๋อนี่เลยกำลังเขียนอยู่เลยนะครับไว้เวลาน้องเจ็บป่วย
ค่ะค่ะค่ะ หรือเขามีปัญหาอะไรเราแบบสามารถจะติดต่อได้
อืมน่ารักมากเป็นการดูแลเอาใจใส่นะครับสำหรับน้องๆนะครับที่คุณครูจะดูแลแล้วก็มีให้ครับผมขอบคุณคุณครูดามากครับที่มาพูดคุยกับรายการสวัสดีบางแสนครับ
ค่ะ
ผู้ชมนะครับเขาล่ำลือกันมากเลยนะครับของความไฮโซนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับแต่ความไฮโซที่ว่านี้นะครับไม่ได้ความไฮโซแบบไร้สาระนะครับเป็นความไฮโซทางด้านการศึกษานี่ครับแม็กกี้เข้ามาแล้วครับจุดที่เขาบอกว่าไฮโซเนี่ยครับผมสวัสดีครับ อขออนุญาตแนะนำตัวคุณครูก่อน
จันทาค่ะชื่อคุณครูจันทาวัสกุลสอนห้องอัจฉริยะค่ะ
ครับผม
ก็
เป็นเป็นคุณครูที่อยู่ห้องอัจฉริยะ
ใช่ค่ะ
ห้องอัจฉริยะนี่ก็คือห้องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการศึกษาที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมมันมีอะไรบ้างครับในห้องนี้
ก็ ห้องนี้จะสอนเกี่ยวกับตรงคอมพิวเตอร์มีโปรแกรมมีจอโปรเจคเตอร์คือเราจะสอนโดยใช้ไม้อะค่ะชี้ที่กระดานคือให้เด็กได้สัมผัสกับกระดานแล้วก็เหมือนได้ออกมาแสดงจริงอะค่ะ
อืมอืมไม้ไอ้เนี่ยนะ
ค่ะ
กะไอ้หน้าจอนี้
ใช่ค่ะเอามาจิ้มเลยค่ะให้เด็กเขามีความตื่นเต้นของเขาอะค่ะ
ไหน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 ลอง อือฮึอือฮึ
เราจะไปที่โปรแกรม ถ้าเราไปโปรแกรมทักษะเราก็จะให้เขาถ้าเราจะให้เขาเล่นจิ๊กซอว์เราก็เราคลิกให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะ
อ๋อ อื ม
มาถือไม้แล้วก็จะให้เขาเลือกว่าเขาจะเล่นอันไหนเป็นรถผลไม้หรือว่ารูปสัตว์ถ้าเป็นผลไม้เราก็ไปที่ผลไม้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีโปรแกรมมาให้เราแล้วเราก็จะให้เด็กอะค่ะถือไม้มาจิ้มได้เองเลย
อ๋อคือแบบไม่ต้องใช้แล้วกระดงกระดานเป็นชงเป็นช็อกอะไรไม่ต้องเลยนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะอันนี้จะทันสมัยกว่า
นี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าไฮโซ
ค่ะใช่ค่ะ
มัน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 เครื่องอะไรครับมันนำเข้ามาจากไหนแล้วมันราคาแพงไหมอยากทราบจังเลย
อันนี้ แพงไหมคุณครูก็ไม่ทราบเพราะว่ามูลนิธิปาดาวเขาเป็นคนบริจาคให้ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อนะครับ
เขาเป็นคนมาบริจาคแล้วมาติดตั้งให้กับทางศูนย์ของเรา
ไหนไหนไหน
ใช่ค่ะ
ก็ก็จิ้มเอาเลยเล่นได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ
เล่นเล่นได้ค่ะใช่ค่ะจิ้มแล้วก็ลากไปเลยค่ะนี่จะเป็นภาพตัวอย่าง
อ๋อ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ
ใช่ค่ะจิ้มจิ้มกดปุ่มมันจะมีปุ่มให้กดนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อนะ
กดแล้วก็ลากไปอะค่ะ
ไม่เคยอ่ะสมัยเรียนก็ใช้ใช้ชอล์กอ่ะมันก็คือประมาณนี้อารมณ์อย่างนี้นะครับก็ก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้น้องออกมาจิ้มแล้วน้องๆชอบไหมครับ
ใช่ชอบแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะเขาจะตื่นเต้นแล้วเขาก็จะสนใจเรียนอยากจะมาเรียนห้องนี้มาก
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากมีจอแล้วเขาจะมีลำโพงซึ่งมันจะมีเสียงทำให้เด็กอะค่ะตื่นเต้นเพราะว่าเขาจะได้ยิน ขอโทษนะคะ
ครับ
มันจะมีนิทานแบบไม่ต้องมานั่งอ่านให้เด็กฟังใช่จะมีภาพแล้วก็มีเสียงให้เขาฟังได้เลยนะคะ
อ๋อ อื
เช่นอย่างเงี้ยค่ะ
ม
จะมีเสียงแล้วก็มีภาพให้เขาดูให้เขาไม่ต้องมานั่งจินตนาการเองอะค่ะ
อ๋ออ๋อโอ้โหนะครับซึ่งก็เป็น นวัตกรรมนะครับที่ควบคู่ไปกับการศึกษานะครับที่จะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับได้เรียนรู้นะครับในส่วนของวิชาการนันทนาการเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับและนอกเหนือจากตรงนี้แล้วครับคุณครูครับในห้องเนี้ยยังมีส่วนอื่นไหมครับ
มีมีค่ะก็จะมีเกมการศึกษา
ครับผม
ให้เด็กๆเข้าไปเล่นได้เรียนรู้ จะมีภาพแล้วก็มีผ้า อยู่ทางนู้นนะคะให้เด็กเขาไปสัมผัสแล้วก็จับเล่นได้แล้วก็จะมีเกม
อื ม
ตู้เกมการศึกษาค่ะ ซึ่งจะเป็นกบออกมาให้เขาเอาไว้ตีเล่นนะคะ
อืมอืมอืมทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็จะไปบวกกับการศึกษา
ใช่
นันทนาการนะครับบวกกับกีฬาด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เป็นพัฒนาการที่มันแปลกใหม่ขึ้น
ใช่ใช่ ครับผม
จากเก่าอะค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากครับคุณครูครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นนี่ก่อนขอบคุณครับ
ได้ค่ะดี
สวัสดีบางแสน
ยาเส้นเนี่ยนะคะก็อันตรายพอกับการสูบบุหรี่เลยค่ะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการสูบยาเส้นเนี่ยมันเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งทำให้สุขภาพดีไม่จริงค่ะก็อยากจะเตือนแฟนๆเพลงแฟนลิเกของจิ้งหรีดขาวที่สูบยาเส้นอยู่นะคะเลิกเถอะค่ะการสูบยาเส้นหรือสูบบุหรี่เป็นพิษต่อร่างกายแล้วก็ทำให้คนรอบข้างของคุณน่ะสุขภาพไม่ดีด้วยค่ะ
สูบยาเส้น บุหรี่ซอง ตายเหมือนกัน เลิกบุหรี่และยาเส้น โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
บรรยากาศในช่วงสัปดาห์แรกของการเปิดภาคเรียน หลายๆโรงเรียนในเขตบางแสนได้ทยอยเปิดภาคเรียนกันอย่างต่อเนื่อง อย่างที่โรงเรียนวัดกลางดอนที่ได้เริ่มเปิดภาคเรียนปีการศึกษาใหม่ในสัปดาห์นี้บรรดาผู้ปกครองต่างนำบุตรหลานในวัยอนุบาลมาส่งที่โรงเรียนทำให้ได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของเด็กน้อยที่ร้องไห้ออดอ้อนผู้ปกครองเนื่องจากยังไม่คุ้นชินจากการมาเรียนในวันแรกเช่นเดียวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้จัดปฐมนิเทศเด็กนักเรียนและผู้ปกครองโดยนายณรงค์ชัยขุนปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้ชี้แจงถึงนโยบายด้านการบริหารงานของเทศบาลเมืองแสนสุขที่มีต่อการศึกษานอกจากนั้นยังเป็นการพบปะกันระหว่างครูผู้สอนที่จะมาแนะนำกิจกรรมการเรียนการสอนที่น้องๆนักเรียนจะได้รับในปีการศึกษานี้และแนะนำผู้ปกครองในการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนนอกจากนั้นทางเทศบาลเมืองแสนสุขยังได้จัดเตรียมครุภัณฑ์การศึกษาสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเพียงพอเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้เป็นไปตามเกณฑ์การเจริญเติบโตของเด็กก่อนวัยเรียนรวมถึงการบริการรถรับส่งเด็กนักเรียนในพื้นที่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายและจัดอาหารกลางวันรวมถึงอาหารเสริมอย่างนมให้กับเด็กด้วย วันนี้ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดอบรมผู้ประกอบการในโครงการอบรมผู้ประกอบการร้านอาหารผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยจำหน่ายอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดอบรมครั้งนี้ได้เห็นว่าในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่มากมายและที่สำคัญอย่างชายหาดบางแสนหาดวอนภาเขาสามมุกและตลาดหนองมนมีนักท่องเที่ยวมากมายดังนั้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนทั่วไปได้รับประทานอาหารที่สะอาดและปลอดภัยตั้งแต่ก่อนผลิตจนถึงการบรรจุเพื่อจำหน่ายทางเทศบาลเมืองแสนสุขจึงได้อบรมผู้ประกอบการร้านอาหารรวมถึงหาบเร่และแผงลอยที่มีอยู่ประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย รายในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขและในปีนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขยังได้เน้นในส่วนเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่ทางเทศบาลต้องการให้เปลี่ยนจากกล่องโฟมรวมถึงภาชนะบรรจุภัณฑ์ต่างๆรวมถึงภาชนะบรรจุต่างๆที่ทำมาจากโฟมให้ใช้วัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติแทนอย่างวันนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมมือกับสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดในการให้ความรู้ในเรื่องการบรรจุภัณฑ์ธรรมชาติหลักสุขาภิบาลอาหารและการเลือกใช้ภาชนะที่ปลอดภัยต่อสุขภาพกับผู้ที่ร่วมโครงการด้วย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หมดเวลาของรายการสวัสดีบางแสนแล้วครับท้ายสุดนี้อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องอยากจะร้องเรียนนะครับหรือว่ามีเรื่องที่อยากจะแนะนำสามารถครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ครับโดยพิมพ์คำว่า ที บี ครับแล้วก็ตามด้วยข้อความที่อยากจะร้องเรียนหรืออยากจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆและส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับรวมถึงสายด่วนของเราด้วยนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง และอีกหนึ่งช่องทางครับสามารถกรอกนะครับข้อความนะครับที่อยากจะร้องเรียนหรือว่าอยากจะแนะนำครับทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวและส่งมาที่เทศบาลครับผมสำหรับวันนี้แม็กกี้กับรายการสวัสดีบางแสนหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล